สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครูพันธุ์พามาเที่ยวทุ่งนาค่ะ นี่ค่ะ นาข้าวครูพันธุ์กับ เอฟ ซี ค่ะ สูบน้ำใสค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ สวยงามค่อยยังชั่วหน่อย ยังมีชีวิตชีวาขึ้นมาหน่อย ตายหมดเลยค่ะ ต้องสูบน้ำใส่นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ สวยงามเลิศเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ ถ่ายบรรยากาศทุ่งนาให้ เอฟ ซี ดูค่ะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ พาพี่น้องมาเบิ้งบรรยากาศเข้าอยู่ในนาเด้อค่ะ พี่น้องเด้อมีหญ้า หญ้าหวายหลายหลายที่ไปให้ยากำจัดวัชพืชก่อนค่ะ ที่ทำให้หญ้าตายแต่ข้าวไม่ตายอะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คุมพันแกไปหาซื้อมา อ่ากำจัดหญ้าอยู่ค่ะ ว่าแม่นตายทั้งข้าวทั้งหญ้าได้ละคุณฤทธิ์ขาจอดก่อนค่ะ ตรงนี้คือที่คมพันถอนหญ้าค่ะภาคภูมิใจมากเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ที่คมพันถอนหญ้า ด้วยความเหนื่อยยากวันนั้นนะปวดเอวอยู่สามมือพี่น้องเนี่ย ดีใจว่าสันค่ะพี่น้องเนี่ยมองมุมเนี่ยเข่างามเลยค่ะ ที่จริงแล้วเราต้องถอนตั้งแต่ตอนนั้นเนาะพี่เนาะ แต่เราถอนไม่ทันไงเราถอนไม่ทันกับ เอฟ ซี ค่ะหญ้าก็เลยโตทางฝั่งทางโน้นค่ะหญ้าเป็นดอกเลยค่ะ แต่ตรงนี้คุมพันมาถอนทันค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็เลยก็เลยค่อยยังชั่วหน่อยเดี๋ยวจะซูมให้ เอฟ ซี ดูค่ะนี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ไปค่ะคุณฤทธิ์ขาไปต่อค่ะ เดินไปเออไปต่อเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ โอ้ข้าว แต่ว่า ข้าวแปลงนี้ไม่ค่อยสวย เดี๋ยวให้ฝนตกให้มีน้ำนิดนึงจะนำปุ๋ยมาหว่านค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ เป็นเป็นแปลงที่ปรับปรับใหม่ ปรับปรับคะน้าไหมค่ะ พี่น้องเนี่ยก็เลย ยังไม่อุดมสมบูรณ์เท่าไหร่ จอดค่ะคุณฤทธิ์ขานี่ค่ะ จอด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 อันนี้ก็อีกแปลงหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ข้าวนาคุมพัน เป็นที่น่าภาคภูมิใจคุณฤทธิ์เป็นคนมาดูแลทุกวันเลยค่ะคุมพันก็อยู่บ้านค่ะ ทำคลิปทำกับข้าวให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แบ่งหน้าที่กัน โอ้สวยงามค่ะนี่สวยอยู่คุณฤทธิ์ขาสวยอยู่ค่ะ ไปค่ะ ขับช้าๆนะคะคุณฤทธิ์ขา นี่มาอีกแปลงหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่อันนี้แปลงที่สี่นะคะเนี่ยค่ะ แปลงที่สี่ จอดค่ะคุณฤทธิ์ขานี่ค่ะโอ้ เข้ากับตายแรงน้ำพี่น้องพวกค่ะ โอ้สวยงามค่ะ พา เอฟ ซี มาดูบรรยากาศทุ่งนาค่ะ พามาชมทุ่งนาพามาชมนาข้าวค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ใบข้าวผิวไหวโอนเอ็นไปมาสวยงามค่ะไปต่อค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ ถ่ายให้ เอฟ ซี ดู มีทั้งหมด กี่แปลงพี่ฤทธิ์เจ็ดแปลงเหรอ ใช่ไหมคะ เจ็ดแปลงน้ำแห้งเบิดแล้วพี่น้องเนี่ยเบิ้ง อุ้ยปุ่นน่ะแปลงนั้นก็ข้าวนะคะน่ะข้าวแต่ไม่ค่อย แต่ก็มีข้าวอยู่เนาะคุณฤทธิ์นั่นน่ะ
ครับ
มีอยู่มีอยู่ แปลงนั้นก็เป็นข้าวนะคะเนี่ยค่ะแปลงข้าวอันนี้ก็แต่เป็นสระน้ำแห้งหมดแล้วพี่น้องฝนบ่ตก นี่ค่ะ นาข้าว ถ่ายให้กับ เอฟ ซี ดู ดูบรรยากาศท้องทุ่งนา ฝนก็ ตกยากตกสาแท้ฝนก็ได้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะจอดค่ะคุณฤทธิ์ค่ะเบิ้งให้นี่แปลงนี้ได้เอาน้ำใส่สักทีไหมพี่
โดนมุมเดียวตรงเนี้ย
ตรงมุมไหน
ครับ
อ๋อนี่ก็ขาดแคลนน้ำค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะขาดแคลนน้ำเหมือนกันแปลงเนี่ยค่ะขาดแคลนน้ำนู่นค่ะพี่น้องคุณ คุมพันไทยเบิ้งบรรยากาศทุ่งนาด้วยค่ะพี่น้องคุณอ่ะคุณคุณอะค่ะ ทุ่งนาทุ่งนาบรรยากาศนาข้าวคุมพันค่ะ อันนี้ก็ บ่ค่อยได้ถึกน้ำปันใดเนี่ยเนี่ยน้ำ น้ำมีนิดเดียวเนาะคุณฤทธิ์เนาะ ไปต่อเลยค่ะ ไปต่อเลยค่ะพ่อกับแม่อยู่นาไหนคะวันนี้ โอเคเดี๋ยวจะแวะไปนาใต้ ไปหาพ่อหาแม่สักหน่อยนี่ค่ะ โอ้ อย่าตายนะลูกแม่นะนี่ค่ะได้ได้มุมหนึ่งนี่ใช่ไหม
อ่ามุม
ค่ะอันนี้ได้มุมหนึ่งคุณเลขาจอดก่อนค่ะ นี่ค่ะดูบรรยากาศทุ่งนา นาข้าวโคมพันกับ เอฟ ซี ค่ะนู่นไปทางโน้นค่ะ ข้างบนสูงสูงไปเลยค่ะ อันนี้ก็ต้นยูคาค่ะ ต้นยูคา เดี๋ยวน้องเตือนใจก็จะตัดไปขาย สวยงามเลยค่ะต้นยูคาเนี่ยค่ะจอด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 โอ้แปลงนี้มีหญ้าด้วยเหรอคุณฤทธิ์ คุณฤทธิ์ต้องเอาหญ้าที่เป็นนั่นนะที่เป็นธงชาติออกนะ เออเดี๋ยวคุณฤทธิ์มาจัดการค่ะ เอฟ ซี ค่ะ หน้าที่กำจัดวัชพืชหน้าที่คุณฤทธิ์หมดเลยค่ะดูแลข้าวในนาด้วยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะไปค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ ไปหยุดจุดตรงหัวแปลงนิดนึงค่ะ อ่าจอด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 ค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะให้ เอฟ ซี ดูข้าวอันนี้เป็นแปลงที่เจ็ดนะคะ นาข้าวคูมพันมีทั้งหมดเจ็ดแปลงค่ะตั้งแต่นู้นค่ะใต้คลองลงมาเลยค่ะ อันนี้ก็ ถุงถุงพลาสติกเอาติดไว้กันวัวเหรอพี่
ครับ
กันวัวไล่วัวค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ข้าวก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่เพราะว่าน้ำไม่ค่อยมีค่ะ แต่ก็สูบน้ำใส่อยู่อันนี้สูบใส่อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ เอฟ ซี ค่ะสวัสดีค่ะ